วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม ข้าพเจ้าบุรีโชคดีก็ได้นำพ่อเจียงแสนครับผมนะ รมดำหน้าตักเก้านิ้วมาถวายณวัดดงเกตครับผมนะ อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมในสถานที่ปฏิบัติธรรมครับผมนะ เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาครับผมเพื่อถวายเป็น พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาครับผมนะ เนี่ย ข้าพเจ้าก็ มีความสามารถครับผมมีกำลังทรัพย์เพียงเท่านี้ครับผมนะ ก็ทำอย่างสุดความสามารถแล้วครับผมนะ ขอทุกท่านครับผมมีความสุขความเจริญมีโชคมีลาภร่ำรวยนะ ถ้าข้าพเจ้ามีบุญวาสนามีโชคมีลาภร่ำรวยก็ได้หล่อ องค์ใหญ่ครับผมนะ อย่างเช่นหลวงพ่อพุทธราชองค์นี้หลวงพ่อเจียงแสนครับผมนะหน้าตักสักสามสิบห้าสักสามสิบเก้านิ้วครับ ขอทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ